ไม่มีใครเชื่อสายตาว่าลูกนั้นวีตันสุไลมานจะพลาดแบบหมูหกสุดๆนะครับโอ้แต่ว่าเขาเรียกว่าใช้ลูกเก๋าลูกประสบการณ์เนี่ยมาช่วยทำให้เราได้1คะแนนกลับออกมาจากเสนายันนะครับก็ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับผู้คุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในช่องผมเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้แน่นอนว่าจะมาพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเกม AFF Cup นัดที่3นะครับที่ทีมชาติไทยบุกไปเยือนอินโดนีเซียนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเกือบไปแล้วครับเกือบไปนะครับสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยนะครับที่บุกไปเสมอกับอินโดนีเซียที่เสนายันหรือว่าเกลล่าบุงกาโนมาได้1-1นะครับในเกมที่สุดระทึกเกมหนึ่งของทีมชาติไทยก็ว่าได้เลยนะครับเกมนี้มีอะไรให้พูดถึงเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ใครได้นั่งติดตามดูข่าวคราวก่อนเตะเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันเดือดตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนะครับเพราะว่าแฟนๆของอินโดนีเซียที่ได้รับสมญานามว่าเถื่อนใช้ได้นะครับล้อมรถทุบกระจกรถนักเตะของเรานะครับมีคลิปภาพจากนักฟุตบอลเองที่เขาลง story ในโซเชียลส่วนตัวก็ออกมาเยอะแยะมากมายนะครับว่าโอ้โหมีทั้งแจก mini heart <laughs> ชูนิ้วอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับคือว่าขู่เราอย่างเต็มที่แล้วก็เขาเรียกว่าข่มขวัญเราให้เราเนี่ยกลัวเขานะครับซึ่งก็บอกเลยว่า เห็นแล้วมันก็นะอยากจะต้อนรับแบบนี้บ้างกับพอเวลาที่เขามาเยือนบ้านเรานะครับแต่ว่าอย่าทำเลยนะครับดูแล้วภาพลักษณ์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยมาพูดเรื่องของเกมนะครับการจัดตัวของมาโนโพกิ้งในเกมนี้ก็เปลี่ยนระบบนะครับมาใช้ระบบ 4-5-1 นะครับก่อนหน้านี้2เกมเราใช้ระบบ 4-4-2 ก็คือใช้กองหน้า2คนนะครับก็คราวนี้เนี่ยใช้ชานรงค์ไปแทนที่อดิศักดิ์ไกรสอนก็เติมกองกลางเข้าไปให้แน่นนะครับซึ่งบรรยากาศในสนามเองตามที่เราได้คาดการณ์และผมเองก็ได้ทำคลิปไปเลยเหมือนกันว่าแน่นอนว่าแฟนฟุตบอลของอินโดนีเซียจะเข้ามาเต็มความจุอย่างแน่นอนนะครับยอดผู้ชมในสนามเกมนี้ก็แตะๆเกือบ 50,000 เลยนะครับ 49,985 คนนะครับก็ถือว่าทำสถิติมากที่สุดเลยในทุกเกมที่ผ่านมาใน AFF ปีนี้นะครับเข้าสู่เกมนะครับครึ่งแรกเนี่ยเราครองบอลได้เยอะนะครับแต่ว่าจบสกอร์ไม่ได้นั่นคือจุดปัญหาในเกมนี้เลยนะครับสถิติออกมาเนี่ยโอ้โหมีจังหวะเข้าทำไปแค่น่าจะครั้งเดียวนั่นเองใน 45 นาทีแรกนะครับอีกทั้งเนี่ยเกือบจะเสียประตูให้กับทางอินโดนีเซียด้วยนะครับจังหวะออกมาเล่นบอลของกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับโอ้โหจังหวะนั้นเนี่ยไปแปะบอลให้กับวิตันสุไลมานหลุดเข้าไปยิงเหลือแค่เสากับตะข่ายแต่เหลือสุดจะเชื่อครับวิตันสุไลมาน แปดุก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 ลูกนั้นไปโดนโคนเสานอกออกไปแบบสุดช็อกจริงๆนะครับไม่มีใครเชื่อสายตาว่าลูกนั้นวีตันสุไลมานจะพลาดแบบหมูหกสุดๆนะครับโอ้แต่ว่าก็เป็นโชคดีแล้วก็ดวงมหาเฮงของเราครับที่ จบ 45 ทีแรกโดยไม่เสียประตูโหก็โหรอดตัวมาได้ไงก็ไม่รู้นะครับจากนั้นเนี่ยครึ่งหลังเองอินโดเหมือนว่าจะได้ใจเพราะเหมือนกับว่าเขาจะดูเชิงใน 45 ทีแรกครับก็เลยลุยใส่เราเลยมาได้ประตูจังหวะจุดโทษนะครับอุ้มเนี่ยไปเสียแฮนด์บอลจังหวะที่พยายามจะยกมือมาบล็อกบอลแต่ว่าเหมือนจะเอี้ยวตัวแล้วมันก็บอลมันพุ่งมาโดนมือผู้ตัดสินมองว่าเป็นการบล็อกบอลแล้วทำตัวให้ใหญ่ขึ้นนะครับมีมือมาช่วยก็เลยเป่าจุดโทษซึ่งก็แฟนก็คอมเมนต์กันเยอะเลยว่ามันไม่น่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นคือปัญหาเลยที่มันไม่มี VAR มาเช็คดูอีกทีนึงนะครับแล้วก็ภาพไฮไลท์ผมดูแล้วมันก็ไม่ชัดเจนอะไรเท่าไหร่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาได้จุดโทษแล้วก็ยิงประตูขึ้นนำครับจากนั้นเนี่ยโอ้โหกลายว่าเขายิ่งเล่นยิ่งดุยิ่งเล่นยิ่งเดือดนะครับเรามาโดนใบแดงครับจังหวะที่สารวัตรเดมิตพยายามจะตัดเกมซึ่งสารวัตรเนี่ยลงมาในช่วงครึ่งหลังแทนที่ของชานรงค์ด้วยนะครับโอ้โหไปจัดงานจัดคอนเทนต์ซะอย่างนั้นเลยนะครับสารวัตรไปกระโดดเสียบใส่เลยนะโอ้โหภาพมันฟ้องว่าเราไม่สามารถเถียงเขาได้เลยนะครับว่ามันไม่ฟาวล์ครับโอ้โหไปยกเท้าสูงแล้วก็เปิดปุ่มด้วยนะครับผู้ตัดสินชาวซาอุเองก็แจกใบแดงแบบไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะครับเหลือ10ตัวแต่ปรากฏว่าเราเองก็ตั้งสติได้โอเคมากขึ้นนะครับเริ่มเล่นรัดกุมมากขึ้นแม้ว่าจะดูจะสเปะสปะแล้วก็เกมรุกมันหายไปแต่ว่าเราก็ต้องเลือกโจทย์ใดโจทย์หนึ่งครับเราเลือกที่จะเล่นโจทย์เกมรับนะครับซึ่งก็รอจังหวะอย่างใจเย็นแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับจังหวะที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าอินโดนีเซียเขาตื่นแล้วก็ดูกันเหมือนเขาจะโลกไปเองในจังหวะที่จบสกอร์เขาไม่สามารถยิงหนีห่างเราไปได้ทำให้สกอร์อยู่ห่างแค่ประตูเดียวนะครับมันโอกาสที่จะเป็นไปได้หมดสุดท้ายเรามาได้จริงครับจังหวะยิงผีจับยัดเลยก็ว่าได้ของสารัชอยู่เย็นที่ยิงลูกนั้นไปฉลับแล้วก็บอลย้อยๆเข้าประตูเข้าไปต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ของนักเตะจริงๆในเกมนี้นะครับที่งัดมาใช้ได้ในกับสถานการณ์ที่มันเป็นรองเขาเยอะมากๆเลยทั้งเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยแล้วก็บรรยากาศที่แฟนบอลเขาเยอะมากๆนะครับจบเกมที่ 1-1 ได้คะแนนเก่ามาจากเกลาบุงกาโน่ได้แบบว่าระทึกใจมากๆเลยนะครับมาโน่เองนะครับหลังเกมเนี่ยเจ้าตัวได้ออกมาสัมภาษณ์เรื่องของการเปลี่ยนตัวเล่นด้วยนะครับในหลังจากที่จบครึ่งแรกไปนะครับก็บอกว่ามันยากมากเลยที่เราจะเปลี่ยนแผนในครึ่งหลังนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนตัวลงไปในช่วงพักครึ่งนะครับก็เป็นเกมที่ดีนะครับเราต้องการสู้ในแดนกลางครับพอหลังจากโดนใบแดงไปเราก็ต้องส่งอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาแทนที่ของธีรศิลป์เพื่อความสดแล้วก็ใช้พละกำลังแล้วก็สร้างโอกาสได้เยอะเขาเองก็วิ่งหาช่องได้หลายครั้งตามที่เราวางแผนประตูที่เราได้ก็เกิดจากการวิ่งหาช่องของอดิศักดิ์เองที่ไปไล่บอลแล้วก็เป็นคนไล่บอลมาแล้วก็ทำให้มาจบที่สารัชอยู่เย็นนะครับเขาก็ทำได้ดีนะฮะมาโน่ก็ชื่นชมสุดท้ายก็เป็นอีกหนึ่งคะแนนที่สำคัญที่เราได้จากที่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับทุกอย่างตอนนี้อยู่ที่เราที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปในเกมสุดท้ายจะต้องวัดกับกัมพูชานั่นเองครับก็ถือว่าเขาก็พอใจแต่ว่ารูปเกมมันอาจจะเปลี่ยนแผนได้อะไรไม่มากนักเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะในเกมครึ่งหลังในเรื่องของตัวผู้เล่นด้วยอะไรด้วยที่เราเสียเปรียบนะครับสถิติหลังเกมเนี่ยเกมรุกนัดนี้โอ้โหครองบอลเยอะเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่ายอดจบสกอร์มันน้อยลงไปมากกว่า2เกมที่ผ่านมานะครับการเข้าทำ2เกมที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทะลุไป60 ครั้งนะครับเหลือจะเชื่อจริงๆว่าเกมนี้เราเข้าทำแค่7ครั้งแล้วก็ยิงเข้ากรอบไปครั้งเดียวแล้วก็เป็นประตูเลยจังหวะที่สารัชอยู่เย็นหวดลูกนั้นไปนะครับแล้วได้ประตูไปเลยนั่นเองนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้เห็นแล้วว่าเราจะต้องเจอเกมรูปแบบแบบนี้ใน รอบรองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเลยในเกมนี้นะครับทีนี้หลังออกจากสนามนะครับเกมจบแล้วอะไรไปแล้วนะครับมีภาพว่านักฟุตบอลของเราก็เขาเรียกว่า safety ไว้ก่อนนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับต้องเปลี่ยนรถบัสเลยนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะโดนล้อมเหมือนตอนที่มาก่อนเตะอีกนะครับก็แถมต้องมีตำรวจประกบข้างรถบัสไปด้วยนะครับรถบัสนักเตะครับกลัวที่จะเกิดเหตุอีกอะไรอีกครับก็ถือว่ากลับโรงแรมอย่างปลอดภัยนะครับไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรหลังจากนั้นนะครับเอาเป็นว่าเกมนี้เองแม้ว่าแฟนบอลไทยคอมเมนต์เสียงแตกนะครับว่าก็มีบ่นบ้างอะไรบ้างเรื่องของการจัดตัวของมาโน่บ่นมาโน่บ้างอะไรบ้างแล้วก็พูดถึงฟอร์มการเล่นของเราที่มาตรฐานตกลงไปมากกว่า2เกมแรกด้วยรวมไปถึงก็มีแฟนฟุตบอลที่ก็ให้กำลังใจนักเตะว่าดีแล้วนะครับโอเคแล้วกับผลเสมอเพราะว่าเราเสียเปรียบเรื่องของตัวผู้เล่นแล้วก็จุดโทษก็ไม่น่าเสียด้วยอะไรด้วยก็เสียงแตกอะไรกันไปนะผมไปเช็คดูคอมเมนต์นะครับผมก็มองว่าผลเสมอนี่ก็โอเคแล้วเพราะว่ามันมีเรื่องของบรรยากาศของแฟนฟุตบอลที่เข้ามาเยอะด้วยอะไรด้วยนะครับที่เราไม่ค่อยเจอแฟนฟุตบอลหลัก 50,000 คนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่เราเหลือ10ตัวนะครับสามารถที่จะประคองสติให้อยู่ในเกมได้นะครับแล้วก็เขาเรียกว่าใช้ลูกเก๋าลูกประสบการณ์เนี่ยมาช่วยทำให้เราได้1คะแนนกลับออกมาจากเสนายันนะครับก็ใช้ลูกประสบการณ์ในบางจังหวะนะครับเอาตัวรอดกลับออกมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วระดับหนึ่งนะครับแม้ว่ารูปเกมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสายตาของแฟนฟุตบอลส่วนใหญ่นะครับก็2มกราครับหลังจากปีใหม่นะครับเราจะต้องเปิดบ้านเจอกับกัมพูชาในเกมนัดสุดท้ายที่ต้องชี้วัดเข้ารอบด้วยกันทั้ง2ทีมเลยนะครับทางกัมพูชาเองก็ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่ถ้าหากเอาชนะเราได้เราก็โจทย์ของเราคือเสมอก็ได้แล้วก็ชนะก็มีโอกาสที่จะจบแชมป์กลุ่มก็ได้นะครับก็เตะทุ่มครึ่งนะที่ธรรมศาสตร์รังสิตก็รอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรในเส้นทางของทีมชาติไทยใน FA คัพนัดหน้านะครับก็รอดูแล้วกันนะครับนั่นคือเบื้องหลังเกมที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ